By the larger boats in the river. As Sid
วันนี้น้องหนูนากินอะไรคะ
is reminded of just how
น้องหนูนา
Naknek can be.
น้องหนูนาบอกน้องหนูนาจะกินอะไร กินจ้ำจ้ำใช่ไหม เมื่อเช้าเนี้ยน้องหนูนาบอกมาม่าจะกินจ้ำจ้ำ น้ำพริกปลาร้า พูดสิคะปลาร้าเหม็นแต่อร่อย พูดดิ เหม็นแต่อร่อย ปลาร้าเหม็นไหม อร่อยไหม พูดด้วย เหม็นแต่อร่อย
อร่อย
อร่อยมากค่ะ กินกับหนูนาไหมคะ เช้านี้สวีเดน กี่โมงวะเที่ยง เที่ยงแล้ว
อืม อืม ป๊า
เออพอทั้งเที่ยงค่ะ
ป๊าป๊า
สิบเอ็ดโมงอ๋อป๊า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 แปรงฟัน สิบเอ็ดโมงสิบนาที
Gold rush as well.
หนูนาบอกจ้ำจ้ำมาม้าจ้ำจ้ำ ปลาก็ไม่เอาอะไรก็ไม่เอานางจะเอาผักเขียวๆผักเขียวๆกับอันนี้สองอย่างกับข้าวเหนียว เอาไข่ด้วยไหม เอาเอาไข่ด้วยเอาเห็ดด้วยป่ะนะเห็ดอะ เห็ดเห็ดเนี่ยเอาไหม อ๋อ ไม่เอา เอาแต่เขียวๆนั่นเหรอ ชอบใช่ไหม ถั่ว ถั่วหวาน ถั่วลันเตามาบ้านมาม่าเมืองไทยเอิ่นถั่วลันเตา
อืม
ปลาแดก
แปด
อืมปลาแดก ปลาแดกแซ่บแต่เหม็น แม่นบ่ หืม ปลาแดกแซ่บแต่เหม็นแม่นบ่
Female crew members may also bring out a sense of chivalry amongst rival boats.
อืม อร่อยกินทีละฝักลูก อืม หนูไม่เอาข้าวเหรอคะเอาข้าวจิ้มจิ้มหน่อยสิข้าวจิ้มจิ้มหน่อยอ่ะมามาให้ข้าวเหนียวจิ้มจิ้มหน่อยอ่ะ เอาคนเก่ง แซ่บแซ่บแซ่บกินแบบนี้แซ่บแซ่บสาวสาว สาวสาวสวยๆกินแบบนี้เหมือนหนูนานะคะไม่อ้วนนะเนี่ย ใช่ไหมกินแบบนี้ไม่อ้วนกินผักกินน้ำพริกแบบนี้ไม่อ้วนนะคะแข็งแรงด้วย
Is not afraid to throw his weight
อืมเอาจิ้มด้วยเอาจิ้มด้วยมามาจิ้มให้
อืม
ไม่เอา มามากินก็ได้วะ
front of all the other boats,
อืมแซ่บ
moving the net toward the boundary line.
ปลาร้าน้องหนูนะมีมีอันกระข่อยขัวกระเทียมหอมหัวแดง มาเคี้ยแม่จ้ะขัวกันยังมาตำเฮ็ดปลาร้าสุกๆก่อน สับปลาร้าสุก
Before it floats over the line.
ๆสับปลาร้าแล้วก็เอาไป
Fifteen thousand
ตั้งหม้อฮ้อนให้มันสุก ขัว ขัวกระเทียมหอมหัวแดงมะเขือเคี้ย แล้วก็เอามาตำเป็นน้ำพริกให้นางกิน โอ้ยกินเยอะจังเลย เก่งจังเลย โอ้ยอยากให้ อยากให้ยาน่าจะมีรายการเด็กๆนะเอาน้องหนูนาไปกินผักแข่งเลยเนี่ยนะ เนาะ เนาะให้ วูดดี้เอารายการวูดดี้มีหรือเปล่าวะพ่อใหญ่วูดดี้น่าจะเห็นหนูนาเอาไปกินผักนะเนี่ยนะหนูนากินผักเก่งเนี่ยนะ อืม บอกป้าป้านานาป้าป้านานาค่ะน้องหนูนา มีแฟนเพจแล้วนะคะ ป้าป้านานาอยากเบิ่งน้องหนูนามีแฟนคลับ หลายหลายคนเพิ่นแนะนำมาข่อยหลายเดือนแล้วล่ะข่อยก็บ่ได้เฮ็ดข่อยก็เฮ็ดตัดใจกับของข่อย วันนี้พอเล่น เฟซบุ๊ก ไป เฟซบุ๊ก มามันก็ มันเป็นยังไงล่ะหมู่เก่าๆเฮาแหละก็มีหมู่แต่ว่าคนส่วนมากใหม่มีแต่ของน้องหนูนา
Me.
แฟนคลับเพิ่นก็เลยบอกว่าไปตั้งเป็นเฟซน้องหนูนาเองเพราะบางคนเขาบ่เล่นโซเชียลเขาก็ให้เขาติดตามเองว่าซั่นว่า ก็ ฝากบอกป้าๆน้าๆด้วยดวงใจน้อยๆของหนูนา ฮักน้องหนูนาเอ็นดูหนูนาก็เข้าไปในแฟนเพจหนูนา Noona Sweden แฟนเพจจ้ะ อยู่ในอยู่โซเชียลน่ะอยู่หม่องโปรไฟล์มันสิเป็นเฟซบุ๊กก็กดเข้าไปก็เห็นเลยค่ะ บอกป้าป้าน้าๆให้เพื่อนรู้ ขอบคุณแฟนคลับหลายๆคนเด้อที่ให้แนะความแนะนำแม่หนูนา บอกเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ขอบคุณหลายๆจ้ะ จะกินหมดไหมเนี่ย ฮะจะกินอีกสามฝักเนี่ย ฮะสามฝักเนี่ยจะกินหมดไหมเนี่ย
Sampa.
สามฝักสามเม็ดสามหน่วยเนี่ยจะกินหมดบ่
Sampa.
จ้า
Sampa papa.
ฮะ
Sampa papa.
ศพสุบศพป่ะ พูดอะไรนะพูดใหม่ดิ
Sampa papa.
อะไรนะคะพูดอีกทีสิมาม่ายังโง่ๆอยู่ ฮะมาม่ายังซัวอยู่ฟังเธอก็บ่รู้เรื่องได้หนูนะ เบาเล่าจะคันเนี่ยกินปลาแดกน้ำหนูนาบ่จ้าเบาดู กินเบาเล่าดูกินปลาร้า กินปลาร้ากับหนูนาไหมนี่ไง เอาไม่อย่างจุ๊ๆก็ให้ให้กูกูละเงิด เอาอะไรคะ
Ai
นี่ กินปลาแดกโมโหปลาแดกบอกคุณนายไม่เอาอีกใช่ปะ โอ้มาม่าขอโทษมาม่าขอโทษโอเคโอเคมาม่าไม่พูดแล้วโอเคโอเค มาม่าไม่บอกว่ามาม่าโง่ละ อารีเหรอ เนี่ยอย่าทำอย่างนี้สิหนูนา มาม่าแปะๆนะ รู้เปล่า ฮะ มาม่าแปะๆนะเธอเป็นอย่างเงี้ยรู้เปล่า จะไปไหน หนี ยังจะไปเดี๋ยวไปเช็ดหน้านิดหน่อยไปล้างหน้าเลยเฮเฮโดก่อนเฮโดก่อน say เฮโดก่อน เร็ว say เฮโด